มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนดัง ต้องไม่ให้ลูกเห็นในวันที่อ่อนแอ เป็นซูเปอร์โมเดลชื่อดังนะคะ คุณลูกเกดเมธานีค่ะ ที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ แถมยังสวย strong สมเป็นตัวแม่ตัวมัมของวงการบันเทิงค่ะ ล่าสุดนะคะ ลูกเกดได้มีโอกาสมาเปิดใจผ่านรายการคนค้นคน ซึ่ง on air วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมเผยเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวให้ฟังว่า ไม่มีเวลาที่จะอ่อนแอ เราใช้เวลาคุ้มมาก แต่ละวันไม่มีช่วงเวลาไหนว่างไปนู่นนี่ทำนู่นนี่ตลอด ก็เลยไม่มีเวลาอ่อนแอ แต่มันอาจจะมีบางครั้งบ้างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนที่ strong เหมือนที่ทุกคนเห็นนะ เรารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ sensitive เลยแหละ ดูหนังแล้วยังคิดเลยว่าทำไมชีวิตฉันไม่เป็นแบบนั้น ฉันอยากมีความรักแบบนั้น ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ แต่พอมีความอ่อนแอพอเริ่มรู้สึกก็ปัดออก เดี๋ยวก็มีคนมาปรึกษา เรามักจะเป็นคนที่ถามว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ค่อยจะมีคนถามเราว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราคอย support มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ น้อยคนมากที่จะถามเราว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เลยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ต้องมีคนถามเราก็ได้ ฉันโอเค ความต้องการคือไม่ต้องการให้ใครมาเห็นเราแค่ด้านเดียวว่าเรา strong แล้วก็เก่ง มันอาจจะเป็นความรู้สึกบางอย่างของ single mom ที่จะต้องไม่ให้ลูกเห็นว่าเราอ่อนแอ ตลกมากที่เพื่อนๆพาไปดูหมอและหมอดูประมาณ สามถึงสี่ คนทักเหมือนกันว่าต้องเป็นนักสู้ ไม่ใช่นั่งบนบัลลังก์สวยๆ มีชีวิตที่ดีร่ำรวยเจอผู้ชายแต่ดวงของเราเป็นนักสู้ เพื่อคนอื่น และพอหันมามองตัวเองก็จริงนะ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวตลอด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่กับน้องชายหรือว่าครอบครัวปัจจุบันเป็นครูเป็น big boss เป็นหัวหน้าทีมตลอดเลย แต่อยากจะได้บางคนที่ชวนกันเที่ยวบ้าง ดูหนังบ้าง ร้องไห้บ้าง แต่ยังไม่เจอนะ ถ้ามีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเองก็มีลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ